กดที่ List ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะ ให้เราสังเกตดูนะคะว่าด้านหลังเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่าเป็นจ็อบงานที่ว่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขอยู่แบบนี้นะคะ แสดงว่ามีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะสำหรับการตั้งค่า backsight นะคะ ก็จะมี สอง แบบนะคะ คือแบบแรกนะคะ ก็จะใส่เป็นค่ามุม azimuth นะคะ แบบที่สองนะคะ ก็จะใส่เป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ เดี๋ยวเราเลือกแบบที่สองนะคะ เลือกที่ backsight ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาค่าพิกัดกันค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาสาธิตการใช้งานโปรแกรม Coordinate ค่ะ หรือโปรแกรมการเช็คค่าพิกัดนั่นเองนะคะ และสำหรับกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง Total Station ยี่ห้อ SOKKIA รุ่นเซตสองสามศูนย์ อาร์ มือสองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานกันในคลิปเลยค่ะค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ หรือโปรแกรมการเช็คค่าพิกัดใหม่ๆนะคะ ให้เรานะคะไปเลือกจ็อบงานของเราก่อนนะคะ ให้กดที่ อี เอส ซี ค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกที่ เมม เอฟ สาม ค่ะ แล้วให้เลือกที่ Job นะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ เลือกที่ Job Selection นะคะ กด Enter ค่ะ จากนั้นค่ะให้กดที่ List ค่ะ เอฟ หนึ่ง นะคะให้เราสังเกตดูนะคะว่าด้านหลังเป็นศูนย์นะคะ แสดงว่าเป็นจ็อบงานที่ว่างอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัวเลขอยู่แบบนี้นะคะ แสดงว่ามีการเก็บข้อมูลไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นจ็อบงานใหม่นะคะ ให้ใช้เป็นจ็อบที่สามค่ะ ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ แล้วกด Enter ค่ะ จ็อบงานของเราก็จะเปลี่ยนเป็นจ็อบที่สามนะคะ จากนั้นค่ะ กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ แล้วให้กดที่ Main เอฟ หนึ่ง ค่ะ เพื่อไปยังหน้าจอหลักนะคะสำหรับการใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ เราสามารถเข้าได้ สอง ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกนะคะ ก็สามารถกดเข้าใช้งานได้ที่ เอฟ สี่ เลยนะคะ ช่องทางที่สองค่ะ ให้กดที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าไปหน้าที่สองค่ะ แล้วเลือกเข้าที่เมนู เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงค่ะเพื่อเลือกหาโปรแกรม Coordinate นะคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ ก็กด Enter เข้ามาค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรานะคะเข้าไปใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องของเรานะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ แล้วเลือกเข้าที่ เอส ที เอ็น Coordinate นะคะ ให้เรากด Edit ที่ เอฟ สาม นะคะ เพื่อป้อนค่าพิกัดของเรานะคะค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จุดสองสองหนึ่ง นะคะ ให้กดที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้านะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่ที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์จุดสองสี่สอง นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ลงมาค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะ เราจะใส่เป็นศูนย์นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ inst dot h ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวกล้องนะคะ ซึ่งเราจะวัดจากแกนกล้องจนถึงหัวหมุดนะคะ เราจะใส่กันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ที จี ที ดอท เอช ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าความสูงของตัวเป้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราใช้ยิงแบบ non prism นะคะ เราจะใส่ที่ศูนย์ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ เมื่อเราป้อนค่าพิกัดจุดตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ เพื่อไปตั้งค่าจุด backsight ของเรานะคะ กด Enter เข้ามาค่ะ สำหรับการตั้งค่า backsight นะคะ ก็จะมี สอง แบบนะคะ คือแบบแรกนะคะ ก็จะใส่เป็นค่ามุม azimuth นะคะ แบบที่สองนะคะ ก็จะใส่เป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด นะคะ เดี๋ยวเราเลือกแบบที่สองนะคะ เลือกที่ backsight ค่ะ กด Enter เข้ามาค่ะ ค่าพิกัด N นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สามจุดหกสองห้า นะคะ กด Edit ที่ เอฟ สาม ค่ะ กดที่ฟังก์ชันนะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ กด Enter ค่ะ ค่าพิกัด E นะคะ เราจะใส่อยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองจุดหนึ่งสองหก นะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่าพิกัด Z นะคะ เราจะใส่เป็นศูนย์ค่ะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ แล้วกดโอเคที่ เอฟ สี่ ค่ะ กดโอเคอีกหนึ่งครั้งค่ะ กด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าจุดตั้งกล้องและจุด backsight ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาค่าพิกัดกันค่ะ ให้กด อี เอส ซี ออกมานะคะ จากนั้นนะคะให้ใช้ลูกศรเลื่อนลงมาค่ะ แล้วเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะทราบค่าพิกัดนะคะ แล้วกด Enter ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาก็จะขึ้นเป็นค่าพิกัด เอ็น อี แซด ในจุดนั้นมาให้เราแล้วนะคะ หากเราต้องการบันทึกนะคะ จุดจุดนี้นะคะ ก็ให้กดที่ อาร์ อี ซี เอฟ สี่ ค่ะ ตัวกล้องเขานะคะจะตั้งชื่อจุดมาให้เรานะคะ เป็นจุดที่หนึ่งนะคะ หากเราต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ให้กดที่ Edit เอฟ สี่ นะคะ แต่ถ้าหากเราไม่ต้องการเปลี่ยนนะคะ ก็ให้กดโอเคที่ เอฟ หนึ่ง ได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะให้กด Yes ที่ เอฟ สี่ ค่ะ แล้วถ้าหากเราต้องการหาค่าพิกัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองได้เลยค่ะ แล้วกดที่ โอ บี เอส เอฟ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะสาธิตกันอีกหนึ่งจุดนะคะ ให้เล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเราที่เราต้องการทราบค่าพิกัดค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองแล้วนะคะ ให้เรากดที่ โอ บี เอส เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็จะแสดงค่าพิกัด เอ็น อี แซด ในจุดที่สองมาให้เราแล้วนะคะ หากเราต้องการทำการบันทึกจุดที่สองจุดนี้นะคะ ก็ให้กดที่ อาร์ อี ซี เอฟ สี่ ค่ะ แล้วหากเราต้องการเปลี่ยนชื่อจุดที่สองนะคะ ก็ให้กดที่ Edit เอฟ สี่ ได้เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็ให้กดที่ โอเค เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะ เขาก็ทำการบันทึกจุดที่สองให้เราแล้วนะคะ แล้วถ้าหากเราต้องการทราบค่าพิกัดในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กดที่ โอ บี เอส เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วนั่นก็เป็นขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Coordinate นะคะ หรือโปรแกรมการเช็คค่าพิกัดค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะ หนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ